สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยครับ ที่ผมเนี่ยได้มาเยือนโชว์รูมสุดอลังการของ Orient และ Orient Star
สวัสดีค่ะน้ำหนึ่งนะคะ โชว์รูม Orient และ Orient Star ค่ะ
ตั้งอยู่ที่ไหนครับคุณน้ำหนึ่งครับ
ตั้งอยู่ตรงถนนเพชรบุรีค่ะ ก่อนถึงซอยเพชรบุรี 15 ค่ะ
ว้าว เลขดีด้วยเพื่อนๆ ก่อนถึงซอยเพชรบุรี 15 ถ้าต้องการเดินทางด้วย BTS ต้องลงสถานีไหนครับ
ราชเทวีค่ะ
ลงสถานีราชเทวีเนาะเดินย้อนมานิดนึงมีทางม้าลาย
ใช่ค่ะ
สีแดงๆ 1 จุด 2 จุด ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการรอเป็นตำนานนะครับ แล้วก็เดินตรงมาเลย
ใช่ค่ะ
จะได้เจอกับคุณน้ำหนึ่ง แล้วก็นาฬิกาสวยๆ ของ Orient และ Orient Star เดี๋ยววันนี้ครับเพื่อนๆ มี FC ของเราคุณโจ CF ไปเรียบร้อยแล้ว 1 เรือน เรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นเรือนไหน แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ นี่ครับ 1 เรือนเป็นนาฬิกา Orient เรือนแรกของ MARTINPHU ที่ผมเนี่ย CF มาด้วยตัวเอง เพื่อนๆทายสิครับเป็นเรือนไหนเอ่ย เรือนนี้นั่นเอง นี่ ปีนี้เนี่ยเขามีสีที่มีความเป็น trendy เป็นสีออกแนวน้ำตาลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
Mocha Mousse เรือนนี้เนี่ยสวยมาก ตัวเรือนเป็น steel หลักบอกเวลามีความเป็น pink gold เนาะแล้วก็มีบอกวันที่มีบอกวันแล้วก็มีกลางวันกลางคืน เป็นไงครับเพื่อนๆ สวยมากหลังเปลือยด้วย เรือนนี้เดินตรงมาก สี unique มาก เข้ากับแหมแจ็คเก็ตของผมวันนี้เลย Mastery Jacket จาก The Manor เพิ่งตัดมาเมื่อวาน วันนี้ไม่เห่อเบอร์ 5 ครับ ใส่มาเลย นี่เพื่อนๆ เป็นเรือนหนึ่งที่ผมชอบมาก คลาสสิก แล้วก็เรียบโก้ แต่มีตัวเลือกให้เพื่อนๆได้ชม วันนี้คุณโจ FC ที่น่ารักมากๆ มา CF เมื่อสักครู่ เมื่อกี้เราถ่ายแล้วแต่เห็นนาฬิกาไม่ชัด เราเลยอยากจะให้ชัดครับ คุณโจรับเป็นเรือนไหนไปครับ
คุณโจรับเป็นเรือนนี้ไปค่ะ
ว้าว เรือนนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
Orient Classic Sun and Moon ค่ะ
Orient Classic Sun and Moon Sun แปลว่าพระอาทิตย์
Sun and
Moon ก็แปลว่าพระจันทร์ มีความเป็นคลาสสิกนี่ สวยงามมาก คุณโจบอกว่าต้องการหน้าปัดที่มีขนาดใหญ่ อ่านค่าเวลาได้ชัด บอกได้เลยว่าเลขโรมันของเขาเนี่ยใหญ่สะใจมาก อ่านค่าง่ายสุดๆ และอีกเรือนหนึ่ง ซึ่งก็หน้าตาใกล้เคียงกัน มีชื่อรุ่นว่าอะไรครับ
Orient Bambino Sun and Moon ค่ะ
ว้าว Orient Bambino Sun and Moon อันนี้มีคำว่า Bambino อันนี้ไม่มี
ใช่ค่ะ
เรามาดูกันดีกว่าว่าแตกต่างกันอย่างไร แล้วเรือนที่เป็นออกแนวแบบว่า pink gold แล้วสีน้ำตาล เรือนนี้เป็นรุ่นอะไรครับ
คลาสสิก
เป็นคลาสสิก Sun and Moon อ๋อ
Sun and Moon ใช่ค่ะ
เหมือนกันเลย แค่มี option ให้เลือก เพื่อนๆอยากดูเรือนไหนก่อนดีครับ เราดูน้องเล็กก่อนดีกว่าเนาะตัวนี้เพื่อนๆ จริงๆ ผมก็อยากจะ CF นะ เพราะว่าใส่รุ่นนี้ไปแล้วติดใจมาก ใส่แล้วเท่มาก เรือนนี้เรามาเริ่มดูจากสเปคก่อนดีกว่าครับ ขนาดตัวเรือนเนี่ยอยู่ที่กี่มิลลิเมตรครับ
41.5 มิลลิเมตรค่ะ
41.5 ก็ให้ลุคที่มีความแบบดู sporty นิดนึงเพราะว่า complication เขาเยอะนะครับ สำรองพลังงานได้ยาวนานเท่าไหร่ครับคุณน้ำ
40 ชั่วโมงค่ะ
อ๋อ 40 ชั่วโมง อันนี้เป็นกลไก automatic
Automatic ค่ะ
นะอู้หลังเปลือยแน่นอนนะครับ นี่สวยงามมาก ฟังก์ชันของเขามีบอกอะไรบ้างครับ
ตัวนี้จะเป็นบอกวันที่วัน
มีวันที่อยู่ที่เรน3นาฬิกา
ใช่ค่ะ
มีบอกกลางวันกลางคืนใช่ไหมครับ
กลางวันกลางคืนค่ะ แล้วก็บอกวัน
บอกวันและแน่นอนว่าบอกเวลา เข็มของเขานั้นสวยมากนะครับ อ่านค่าง่ายมาก อันนี้กระจกเป็นอะไรครับ
กระจกเป็นคริสตัล mineral dome ค่ะ
เป็น Mineral Dome นะครับเพื่อนๆหน้าโดมสะใจเลย โอ้โห บอกได้เลยว่าตั้งแต่ใส่มาไม่มีปัญหาเลย แบบแข็งแรงทนทานมาก แต่สีนี้อ่านค่าง่ายเหมือนกันเนาะ
อ่านค่าง่ายค่ะ
อันนี้ก็เข้ากับเทรนด์เนาะ
ใช่
มีอันนี้เข้ากับแจ็คเก็ตนี่ อันนี้ก็ไว้เข้ากับเชิ้ตสีขาวผมว่าเท่ดี สวยมาก เข็มของเขาเนี่ยจะมีความเป็นสีแบบ blue steel แต่ตัวนี้อาจจะเป็นแบบ PVD ใช่ไหมครับ
PVD ค่ะ
Orient เนี่ยครับเพื่อนๆเป็นนาฬิกาที่มีความคลาสสิก ถ้า Orient Star จะมีความเป็น collector เป็นงาน art จะเป็นอีกลายหนึ่งนะครับ สวยมากเลยเรือนนี้ ลักสายของเขาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
21 มิลลิเมตรค่ะ
21 มิลลิเมตรเพื่อนๆ สวยมาก ขึ้นลานได้เลย
ขึ้นร้านได้เลยค่ะ
เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมครับ โอ้โห เสียงดีมาก แล้วเราก็สามารถที่จะดึงแล้วก็ตั้งค่าเวลาได้ เป็นเรือนหนึ่งที่ผมชอบมาก เดี๋ยวลองขึ้นข้อให้เพื่อนๆดูดีกว่า นี่สายของเขานั้นเป็นสายหนังวัวใช่ไหมครับแล้วก็
หนังวัวพิมพ์ลายค่ะ
พิมพ์ลายเป็นจระเข
จระเข้
้ ใส่สบายอย่างแน่นอน มาดูซิว่าพ่อจะใส่แล้วออกมาแล้วเข้ากันไหม เข้ากันสุดๆ นี่เพื่อนๆ เป็นไง สวยมาก สวยมาก ผมว่าเขาทำหน้าปัดออกมาได้แบบสมดุลเนาะ ส่วนใหญ่อะลูกค้าชื่นชอบไหมครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าชื่นชอบค่ะ สีเหมาะกับการใส่ได้ everyday look เลย
ใส่ได้ทุกวันเนาะ
ใช่ค่ะ
สีอะไรขายดีสุดครับ
จะเป็น สีขาวนี่แหละค่ะ
สีขาวตัวเรือน steel เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไงเพื่อนๆ คลาสสิกมาก ทรงโดมวินเทจ หลังเปลือย ขนาดกำลังดี อาจจะหนานิดหนึ่งเพราะว่าเขามีฟังก์ชันที่เยอะมากนะครับ เข็มบอกเวลาชัดเจน เป็นไงฮะการขัดปัด finishing เนี่ยสวยงามมาก เรือนนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
15,000 บาทค่ะ
15 ใบเทา ได้เรือนนี้กลับไปเลย เขามีโปรโมชั่นไหมครับ ถ้ามาที่นี่บอกโอ๊ยมาดูจากช่อง MARTINPHU ลดไหมครับ ลดไหมครับ
ตอนนี้ลดอยู่ค่ะ ลดอยู่ที่ 20%
20% เหลืออยู่ที่ราคา
ลดแล้ว เพียงแค่ 12,000 บาทค่ะ
12 ใบเทาเท่านั้นทุกคน 12 ใบเทาก็ได้นาฬิกา automatic สำรองพลังงาน 40 ชั่วโมง กันน้ำกี่บาร์ครับ
3 บาร์ค่ะ
กันน้ำ3 บาร์นี่เรียกว่าเดินผ่านฝนซักเพิ่งซักผ้าอะไรได้เพราะนาฬิกาแบบนี้เราต้องถนอมอยู่แล้ว 12 ใบเทา สุดยอดมาก สวยงามมาก มาดูเรือนที่คุณโจซื้อดีกว่าครับ นี่เป็นเรือนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเรือนนี้เลย
ความแตกต่างกันมีอะไรบ้างครับ
ตัวนี้ค่ะหน้าปัดมันจะ เพิ่มขนาดใหญ่กว่านิดนึงอยู่ที่
ขนาดหน้าปัดอยู่ที่
42.5 มิลลิเมตรค่ะ
42.5 มิล
ใช่ค่ะ
ก็ใกล้เคียงกันนะ นิดหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ว่าดีไซน์ก็มีความต่างเยอะเหมือนกัน
หน้าปัดจะให้ความเป็น layer
เขามีเป็น layer ครับทุกคน เราจะเห็นเลยว่า เขาจะมีลายสลักเนาะ อันนี้เป็นตัวเลขโรมันโอ้ตัวเลขใหญ่ชัดเจนมากนะครับ ตาโลโก้ อยู่ในตำแหน่งใกล้ๆกัน วันที่แตกต่างกัน อันนี้เป็นวันที่ที่แบบว่าอยู่ที่3 นาฬิกา
3 นาฬิกาค่ะ
อันนี้เขาจะอยู่ระหว่าง
7 ถึง 8 นาฬิกาค่ะ
7 ถึง 8 ให้ดูตรงกลางใช่ไหมครับ
ดูตรงกลางได้เลยค่ะ
ดูตรงกลาง เก๋มาก ปกติแล้ววันที่อยู่ที่ 3 เป็นเรื่องปกติ 6 เป็นปกติ อันนี้อยู่ระหว่าง
7ถึง 8
เป็นมุมทแยงเนาะเลขมงคลครับ เลขมงคล แล้วตัวนี้เขาจะมี depth มีความตื้นลึกหนาบาง แล้วก็มีพระอาทิตย์สวยมาก มีสลักลาย แล้วก็นี่เป็นเข็มแบบ จริงๆเข็มก็เข็ม Breguet นะครับ แล้วปลายเข็มอันนี้ก็จะแบบ โอ้โห ดูเรียวสง่างามมากๆ นี่คล้ายๆกัน แต่แตกต่างกัน อันนี้กระจกเป็นอะไรครับ
กระจกเป็น sapphire crystal ค่ะ
Sapphire Crystal แน่นอนว่าป้องกันรอยขีดข่วน ถ้าเทียบแล้วดูด้วยสายตาเนี่ย บอกได้เลยว่า Sapphire ก็ เคลียร์กว่าเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็น Sapphire ที่แบบมีการเจียนแบบโค้งนิดๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นคลาสสิกวินเทจของจริง เป็นกระจกทรงโดม ด้านหลังล่ะฮึบ
ด้านหลังเปลือยค่ะ
หลังเปลือยแน่นอนครับ โอ้โห นี่ เรียกว่า ใกล้เคียงกันสุดๆ อีกส่วนหนึ่งที่แตกต่างครับ คือสาย นี่สายรุ่นนี้เป็นบานพับ
บานพับล็อกชั้นเดียวค่ะ
ล็อกชั้นเดียว บานพับเนี่ยมีคุณสมบัติที่ดียังไงครับผม
หนึ่งเลยนะคะ สวมใส่ง่ายค่ะ สองค่ะ ถนอมสายได้ดีกว่า
ถนอมสาย
ใช่ค่ะสามปลอดภัยค่ะ safe ค่ะ ตัวนี้เวลาใส่มันจะล็อกเข้ากับข้อมือไม่ร่วงไม่หล่นแน่นอน
ก็คือเราจะต้องใส่เขาเข้าไปก่อน แล้วก็ใส่แบบเหมือนสวมกำไล
กำไลใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังก์ชันอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะ
ตอบโจทย์ค่ะ
แต่ถ้าใครมีอันนี้ก็ไปเปลี่ยนสายได้นะ ไปหาthird party เปลี่ยนสายได้ นี่เป็นสายแบบ original classic แบบเป็น belt เป็นเข็มขัด
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะรู้สึกว่าแบบ luxury ขึ้น premium ขึ้นนะครับ Sapphire Crystal ของ Orient เนี่ยบอกให้เลยว่าตัดแสงดีมาก เพื่อนๆใส่เหมือนไม่มีกระจกอะ นี่สวยงามมาก ผมว่าเรือนนี้เป็นเรือนที่น่าจะต้องขายดีมากๆ ขายดีไหมครับเรือนนี้
ขายดีมากค่ะเรือนนี้
เนาะ ตอนแรกจะมาดูเรือนนี้ เห็นคุณโจซื้อเรือนนี้ก็เรือนนี้ก็สวยเหมือนกัน ราคาเท่าไหร่ครับ
18,500 บาทค่ะ
ต่างกันนิดเดียวเอง อันนี้ 15,000
ใช่ค่ะ
อันนี้ 18,000 เพิ่มอีก 3 ใบเทา
3ใบเทาค่ะ
3 ใบเทา ได้กระจก Sapphire Crystal สำรองพลังงานเท่ากันไหมฮะ
40 ชั่วโมงเท่ากันค่ะ
40 ชั่วโมง กันน้ำล่ะครับ
5 บาร์ค่ะ
โอ้อันนี้ 5 บาร์ อันนี้มากกว่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดีไซน์แตกต่างกัน
ใช่ค่ะ
โอ้เพิ่มอีก 3,000 ก็ดีเหมือนกันเนาะ แล้วก็สายก็แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นใครที่มี Bambino แล้วนะครับ ก็ ผมมีเรือนนี้แล้ว เราก็เป็นคลาสสิก อีกเรือนหนึ่งจะได้เติมเต็มทุกคอลเลกชัน หรือว่าเพื่อนๆว่าเป็นอันนี้ดี หรือสีนี้ดีโอ้ยสีนี้ก็สวย เรือนนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
20,000 บาทถ้วนค่ะ
20 ใบเทามีไม่ต้องทอนพอดี แต่มีส่วนลดไหมครับ
ส่วนลดค่ะ มีส่วนลด 20% ค่ะ
ขอส่วนลดของทุกเรือนเลยครับ
ส่วนลด 20% 20,000 บาท จะอยู่ที่ลดแล้วเหลือเพียงแค่ 16,000 บาทค่ะ
16,000 บาท
ใช่ค่ะ
16 ใบเทาเพื่อนๆด้วยความที่เขาเป็นแบบ pink gold เนาะ เทคนิคก็จะแบบว่ายากกว่า แต่ก็อ่านค่าเวลาง่ายสุดๆ โอ้โห ตัวเลขใหญ่สะใจครับ ถ้าเป็นเรือนที่เป็น Bambino Sun and Moon ลด 20% แล้วเหลือ
12,000 บาทค่ะ
12 ใบเทา อันนี้ 16 ใช่ไหมครับ
16 ใบเทาค่ะ
16 ก็ 16,000 12 ก็ 12,000 ต่างกัน 4,000 บาท
4,000 บาท
อันนี้ล่ะครับ
ตัวนี้ลดแล้วเหลือเพียง 14,800 บาทค่ะ
15 ใบเทามีทอน โอ้โห ตัดสินใจมาก ยากมากเลย อันนี้ 14,800 บาท
800 บาทค่ะ
อันนี้ลดแล้ว
16,000 บาทค่ะ
อันนี้ 16,000 อันนี้ 14,000 เกือบ 15,000 อันนี้
ใช่ค่ะ 12,000 บาทค่ะ
เอา 12,000 12 14 กว่า และ 10 16 ต่างกันหลักพันนะ
16 ค่ะ
เพื่อนๆ เป็นไง ส่วนตัวแล้ว เชียร์เรือนไหนครับ
ส่วนตัวแล้ว เชียร์เรือนนี้ค่ะ เพราะว่า ดูทรงสปอร์ตแล้วก็ คลาสสิกใส่ออกงานได้ค่ะ
จะออกงานได้
แล้วก็เข้ากับเกือบทุกชุดเลย
เข้ากับเกือบทุกชุดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ สายก็จะถนอมได้ดีกว่า กระจก sapphire ด้วย
ป้องกันรอยขีดข่วนตัดแสงนี่คือแบบโหดีมากเลยอะ เพื่อนๆอย่าคิดว่าผมสายตาดีนะครับตอนตั้งกล้องนี่ให้ช่วงน้องหนึ่งช่วยดูว่าตรงหรือไม่ตรงนะครับแต่เรือนนี้เนี่ยอ่านค่าเวลาตรงแน่นอนอ่านค่าเวลาง่ายมาก อันนี้ผมว่าน่าจะเป็น wish list อีกเรือนหนึ่งของ MARTINPHU 14,000
14,800 บาทค่ะ
14,800 บาท โอ้โห สวยมากครับขึ้นข้อให้ดูอีกรอบ คือเขาก็จะมีความแบบดูโบดูขนาดใหญ่แต่ว่าผมว่าเป็นใหญ่ที่ทรงคุณค่าเพราะมีฟังก์ชันเยอะนะครับ นี่อันนี้หนึ่งนะ หรือเพื่อนๆว่าสี นี้ดี นี่ก็สวยเข้ากับชุดอีกแล้วเอาแล้วไงใส่ชุดไหนมา
สีนี้เข้ากับชุดเลยค่ะ
นี่ก็สวย นี่ก็ราคาน่ารัก12ใบเทา แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ชอบเรือนไหนมากกว่ากันพิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อยพิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อย แต่คุณโจเขา CF เป็นเรือนนี้ไป ส่วนตัวนะครับเพื่อนๆในเมื่อเรามีแบมบิโน่แล้วเรือนหนึ่งเรายังไม่มีรุ่นคลาสสิกเลย
ใช่
ก็เก็บรุ่นนี้ไปพอครบเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะขยับไปเป็น Orient Star เพราะว่าตอนนี้มีอยู่ครบทุกสีแล้วนะครับ ถ้ามีเรือนนี้ปุ๊บก็จบแล้วก็ไปต่อด้านนู้นเลย โอ้โห แวะมาลองกันได้เลยที่ ถนนเพชรบุรีนี่เลยติดริมถนนใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ติดริมถนนใหญ่เลยค่ะ ก่อนถึงซอยเพชรบุรี 15 ค่ะ
ก่อนถึงซอยเพชรบุรี 15 นะครับ ที่นี่เนี่ยมีเวลาให้เลือกได้เลย ให้ดูในตู้นะฮะเพื่อนๆ มีอีกหลากหลายสี แต่เนี้ยเราแค่ ออเดอร์ให้ทุกคนดู อยากจะดูเรือนไหนรีวิวอันไหน คอมเมนต์มาใต้คลิป เดี๋ยวMARTINPHUจัดให้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณ น้ำหนึ่งมากเลยนะครับ ที่มาให้ข้อมูลกับเรา สุดท้ายแล้วเนี่ยลูกค้าของ Orient และ Orient Star เนี่ยแต่ละคนส่วนใหญ่ล้วนแต่เป็นคนที่รักนาฬิกาไหมฮะเป็นเซียนไหม
เซียนเลยค่ะ
ข้อมูล
ข้อมูลแน่นมาก
ปึ๊ก มาถึงปุ๊บคุณโจคือรู้หมดทุกอย่างแล้ว ขึ้นข้อใช่เลย CF
ใช่ค่ะ
โอ้โห ต้องแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะดูเรือนไหนนะครับ แวะเข้ามาได้เลยนะครับ ลด 20% มาเจอคุณน้ำหนึ่งได้นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่รักแล้วก็ชื่นชอบนาฬิกา เดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้อีกหลากหลายรุ่น วันนี้ผมจ๊อบMARTINPHUและคุณน้ำหนึ่งตัวแทนจาก Orient และ Orient Star ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ